ลูกศิษย์แห่อาลัยสิ้นพระอาจารย์ป๋องเกจิอาจารย์ดังสิริอายุมงคล สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้ทราบกันค่ะ วันที่ 20 เมษายน 2567 ที่วัดเขาโบสถ์ตำบลทับมา อำเภอเมือง จังหวัดระยอง บรรดาศิษยานุศิษย์ชาวบ้านแห่เคารพ ศพ พระครูปลัดอภิชัย อภิชโย ดร.พระอาจารย์ป๋อง เจ้าอาวาสวัดเขาโบสถ์ที่มรณภาพจากโรคมะเร็งโพรงจมูก ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สิริอายุ 62 พรรษา โดยมีพระครูปริยสุวัฒนาภรณ์เจ้าคณะตำบลทับมา พระมหากุศล กุศลพัทโท เจ้าคณะตำบลเชิงเนิน พระสงฆ์นายไพฑูรย์ รัตนพรวารีสกุล สอบจ.ระยอง นายวิรัต คชสาร อดีตกำนันตำบลทับมา และศิษยานุศิษย์เข้ามาร่วมขอขมาไว้อาลัย ก่อนส่งร่างสังขารเข้าในโรงเย็นเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาด้วยบรรยากาศที่โศกเศร้าสำหรับพระครูปลัดอภิชัย อภิชโย ดร.พระอาจารย์ป๋อง เจ้าอาวาสวัดเขาโบสถ์ที่ชาวบ้านเรียกขานกันว่าพระอาจารย์ป๋อง ท่านเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังปลุกเสกวัตถุมงคล เช่นหนุมาน เหรียญเสมา มีพุทธคุณทางด้านแคล้วคลาด คงกระพัน เมตตาค้าขาย ท่านจึงประยุกต์เอามาใช้เป็นเครื่องรางของขลัง และเป็นที่ศรัทธาของเหล่าบรรดาทหารตำรวจ ที่แวะเวียนเข้ามากราบไหว้หาวัตถุมงคล เพื่อคุ้มครองให้แคล้วคลาดจากพยานอันตราย จนเป็นที่รู้จักโด่งดังในบรรดาสายพระเครื่องของขลังภาคตะวันออก ทางทีมงาน Daragossip ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากมุมข่าวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ